น้องเชียทำอะไรคะขี่อะไรคะขี่อูนักขี่น้ำเน่วันหนาววันหนาวอย่างวันหนาวนะยิขี่ได้คือเกาแแกเนึ้งเดื้อแงเ้อปบอกงนื้เด้อ

นคีมแน่ยาปล่อยมือจับนังนัดคีนยำแน่หนเดียวเดียวนัดคีนยำแน่มาลงเสียลงมาองเสียหนาวลงเสียลงมาแด๊บเดียวแป๊บเดียวเอาแป๊บเดียวด้ออาเดียวแล้เดียวแล้วลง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 ลลงลงลง ขับไเแล้วเด็กจะอือับ้วเมันหนาวมันหนาวมันหนาวเช็ดกัะลอ่เช็ดหนาวคือกันเช็ดหนาต้อเช็ดกัะลตัวให้เยขึ้นเอเช็ดเป็นอันหนึ่งเช่นหนึงเอาขาขึ้นเอาโบกมือไปบายก่อนส่งจูบด้วย ส่งจูบด้วยส่งจูบด้วยขาขึ้นขาขึ้น